กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฒโน วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง ให้ทำบุญปิดทองที่หลังพระ เพื่อลดละความโลภและโกรธหลง ทำสิ่งใดบริสุทธิ์และมั่นคง จิตดำรงคงมั่นจนวันตาย มองร่างกายว่าเป็นของที่ไม่เที่ยง มันเป็นเพียงธาตุสี่ต้องสลาย ละปล่อยวางให้ได้ก่อนชีพวาย จุดมุ่งหมายได้พ้นทุกข์สุขนิรันดร์